เพราะบางครั้งเนี่ยความสมบูรณ์ที่สุดของชีวิตเขาอะทำให้เขาใช้ชีวิตที่ทำลายรากของตัวเอง คนกลุ่มสุดท้ายครับเป็นกลุ่มที่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ กลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่สมบูรณ์ดีที่สุดอายุยังน้อยนะครับใช้ชีวิตเต็มที่อาจจะมีอาการนู่นนี่นั่นแต่รู้สึกทนได้ คนกลุ่มนี้น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารากต่างๆเขาน่าจะดีครับแล้วเขาเลยยังไม่มีอาการไงหรือมีแล้วแต่เขาไม่รู้ด้วยก็ได้ คนกลุ่มนี้วิธีแก้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดเพราะเขาแค่ปรับวิถีชีวิต เพราะบางครั้งเนี่ยความสมบูรณ์ที่สุดของชีวิตเขาอะทำให้เขาใช้ชีวิตที่ทำลายรากของตัวเอง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีอาการต่างๆใน 5 หรือ 10 ปีข้างหน้า ซึ่งเวลามีอาการแล้วมันจ่ายตังค์แพงไง <laughs> นะครับดังนั้นตอนที่คุณยังไม่มีอะไรเลยอะแล้วคุณมาเรียนรู้นะเรียนรู้การกินอาหารการนอนการออกกำลังกายสารเสริมอาหารยังไง เราพบว่ามันชะลอการเสื่อมของรากต่างๆ ออกไป แล้วทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาวได้ดีกว่า ดังนั้นนี่คือมุมมองที่มองว่าการดูแลแบบองค์รวมแบบนี้ self-care เหล่านี้สามารถที่จะครอบคลุมในคนทุกระดับได้ และน่าที่จะเป็นตัวที่ชี้วัดในการลดความเสื่อมหรือลดระบบโหลดของระบบสาธารณสุขเมืองไทยได้เช่นเดียวกันครับ